มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศร
วันีที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนถึงความเป็นไป
มีอะไรเท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่ง
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่
นั้นสถิตสถานนั้นอยู่ไหว
เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ถึง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
บัณฑิตกล่าวขาน
จากเจ้าชายสุลีภาทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ว่าเป็นสิ่งด วันนี้ เรามีธรรมะ
ทิ้งมากมายแห่งไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
บำเพ็ญทุกรกิริยา
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
กาย โอยร่องรอยสุดสเวที
ความสุข โชคด จะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่า
ความสุขโชคด
ไม่ใช่หีนทาง
จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
คน
ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ไหว้พระ
ธัมโมสุจินโน สุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ปกติจิตใจของเราเนี่ยจะสะอาดหมดจดผ่องใสนะจิตใจเดิมเนี่ย เป็นจิตที่สะอาดหมดจดผ่องใส แต่ว่า เป็นจิตที่เศร้าหมองก็เพราะอุปกิเลสที่มันจรเข้ามา มันจรผ่านเข้ามาเหมือนกับเราตากผ้าไว้ ผ้าที่เราซักสะอาดเรียบร้อยแล้วตากผึ่งแดดไว้ให้มันแห้ง แต่ว่ามีลมพัดมาเอาขี้ฝุ่น เล็กๆเนี่ย มากระทบใส่ผ้ามันก็เกาะ ขี้ฝุ่นก็ติดผ้านะมันก็ทำให้สกปรกขึ้นมาได้อุปกิเลสก็เหมือนกับฝุ่นละออง ที่มันมาติดที่ใจแล้วใจเราก็ยึดติดยึดเอาอุปกิเลสนั้น นะเป็น สมบัติของตัวเองก็ทำให้ใจเศร้าหมองทีนี้ อุปกิเลสหรือเหตุให้มันเศร้าหมองที่มันจรมามันมีหลายตัวด้วยกัน ที่มันเกิดขึ้นในใจเราเห็นไหม บางครั้ง เราก็ดื้ออวดดื้อถือดีนั่นแหละตัวมานะมันเกิดขึ้นแล้ว มานะความถือตัว บางทีเราก็ ดูหมิ่นดูแคลนผู้มีพระคุณของเรานั่นแหละก็คือลบหลู่บุญคุณท่านล่ะ บางทีก็โกรธบางทีก็ผูกโกรธ ตัวที่หลวงตาจะเล่าให้ฟังนี่อาการของมันนี่ก็คือตัวริษยา ริษยานี่คือ เป็นตัวกิเลสตัวหนึ่งที่มีอาการร้อนแรงพอสมควร ใครที่มีไฟริษยาเกิดขึ้นในใจแล้วนี่จะมีความร้อน ร้อนจิตร้อนใจตาลุกเป็นไฟเลย ตัวริษยาเนี่ยมันจะ เกิดขึ้นมาจากการเห็นคนอื่น ได้ดิบได้ดีประสบผลสำเร็จแล้วมัน ไม่พอใจนะไม่ชอบใจไม่พอใจ เห็นคนอื่นได้ดิบได้ดีแล้วทนอยู่ไม่ได้มันน่าจะเป็นของฉันมันน่าจะเป็นของฉัน คนนั้นได้รางวัลได้ยังไงมันน่าจะเป็นของฉัน นะ ยิ่งถ้าเรามีลูก อยู่ด้วยกันอายุไล่เลี่ยกัน นะก็จะเกิดการอิจฉาริษยากันขึ้นแล้วถ้าให้ตังไปโรงเรียนไม่เท่ากันทำไมพี่ได้มากกว่าหนู นะทำไมน้องได้มากกว่าผมอะไรอย่างนี้ก็ต้องให้เท่าๆกัน แม้กระทั่งเสื้อผ้า ซื้อมาก็ต้องให้สีเหมือนกันอีกชุด เหมือนกันอีกนะเสื้อถ้าเป็นผู้หญิง ชุดเสื้อชุดกระโปรงนี่ก็ต้องเหมือนกันสีเดียวกัน ซื้อขนมก็ต้องอย่างเดียวกันนะ ไม่เหมือนกันไม่ได้นะต้องได้เท่าๆกันด้วย พ่อแม่ก็เฮ็ดเอกนะปวดหัวเหมือนกันนะไฟริษยานี่ มันแรงพอสมควรถึงกับฆ่ากันก็มีนะ ทำลายบ้านเมืองก็มีในอดีต ที่เราเคยเสียกรุงนะเสียกรุงศรีอยุธยาเนี่ยก็เพราะไฟริษยาส่วนหนึ่ง ทำให้ เกิดการเสียกรุงขึ้นมาเสียบ้านเสียเมืองเพราะความริษยา ริษยาต่อไปก็กลายเป็นความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย จองเวรจองกรรมกันละนะมันเป็นขบวนมาเลยเพราะฉะนั้น ไฟริษยานี่ ถ้าเราดับได้เนี่ยมันก็ดีนะจะได้ไม่ทำให้ใจเรานี่ไม่วุ่นวาย ทำให้ใจเราเป็นปกติเอาอะไรมาดับ เอามุทิตามุทิตาความยินดีด้วย ความยินดีด้วย เวลา ผู้อื่นประสบผลสำเร็จคนอื่นได้ดิบได้ดีคนอื่นได้รางวัล คนอื่นได้สิ่งได้ของคนอื่นเห็นคนอื่นได้ยินข่าวคนนั้นคนนี้ ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือประสบผลสำเร็จในชีวิตนี่แล้วก็อนุโมทนาสาธุนั่นแหละเป็นการแสดงความยินดีด้วย เป็นการแสดงความยินดีกับความดีของคนอื่น เห็นไหมก็จะเห็นคนโพสต์นะโพสต์ในโซเชียลนะ เวลาถึงวันเกิดก็ดีนะมุทิตาด้วยนะมุทิตาอายุวัฒนมงคลเท่านั้นปีเท่านี้ปีนะยินดีด้วยที่ อายุเท่านั้นปีเท่านี้ปีแก่มาอีกปีหนึ่งแล้วนี่ยินดีด้วยนะ ไฟริษยาเนี่ยมันแก้ได้ด้วยมุทิตาเนี่ยดังที่กล่าวนี่แหละ ถ้าแก้ไม่ได้มันก็เกาะกินจิตใจของเรานี่ให้ ไม่สบายให้เดือดเนื้อร้อนใจตลอดอยากฆ่าอยากทำลายกันเลยนะ ในครั้งพุทธกาลก็มีเช่นเดียวกัน มีกุลบุตรคนหนึ่งเป็นคนขยันขันแข็งมาก อยู่กับพ่อแม่นะดูแลพ่อแม่อย่างดีเลย พ่อแม่ก็รบเร้าบอกว่าไอ้หนูเองก็ อายุมากปูนนี้แล้วไม่อยากมีภรรยาหรือยังไงนะ ผู้เป็นลูกก็บอกว่าไม่หรอกครับนะผมจะปฏิบัติพ่อแม่ จะดูแลพ่อแม่ เวลาก็ผ่านไปพ่อถึงแก่กรรมเหลือแต่แม่วันนี้ แม่ก็รบเร้าอยากให้ลูกแต่งงานอ้าวแม่ไปดูผู้หญิงข้างบ้านมาแล้วนะเขาดีดีนิสัยดี น่าจะเป็นกุลสตรี มาอยู่บ้านเราได้นะก็แล้วแต่แม่นะแล้วแต่แม่ ผู้เป็นแม่ก็ไปติดต่อเอาผู้หญิงคนนั้นมาแต่งกับลูกชาย แต่งมาปีสองปีก็ยังไม่คลอดลูกนะยังไม่มีลูกด้วยกันเลยเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นหมันเสียแล้ว นะ ผู้เป็นแม่ก็ วงตระกูลเรานี่ไม่มีลูกมันไม่ได้นะจะขาดการสืบต่อจะขาดการไม่มีใครเป็นทายาทเลย เมียเองเป็นหมันแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่จะเอาผู้หญิงอื่นมาให้อีกนะ ผู้หญิงที่เป็นภรรยาอยู่ก่อน ภรรยาเก่านี่ก็บอกคิดในใจถ้าเกิด แม่สามี เอา ผู้หญิงมาเป็นภรรยาให้ลูกชายอีกคนหนึ่งเราก็จะตกอับ ตายแล้วเราจะตกอับเกิดผู้หญิงคนนั้นมีลูกมาเขาก็จะได้สมบัติทั้งหมดเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จะต้องไปหามาให้ก่อนนะก็เลยไปติดต่อหาผู้หญิงมาให้อีกคนหนึ่ง นะก็บอกว่านี่เธอมาอยู่นี่เธอต้องเชื่อฟังฉันนะ เธอต้องเชื่อฟังฉันเพราะฉันเป็นคนเอาเธอมาอยู่ ผู้หญิงที่มาอยู่ใหม่มาเป็นภรรยาของ สามีก็ว่าจ้าจ้าจ้าฉันจะเชื่อฟังพี่ฉันเชื่อฟังพี่ นั่นแหละดีมากดีมากนะเธอก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองถ้าเชื่อฟังพี่นะถ้าเธอเป็นอะไรตั้งท้องตั้งครรภ์ก็บอกพี่นะ อยู่หลายเดือนต่อมานางก็ตั้งครรภ์ตั้งท้องตั้งครรภ์ นางก็มาบอกว่าตอนนี้รู้สึกมีท้องมีครรภ์แล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย หญิงคนนี้ยิ่งเครียดแค้นขึ้นมาไฟริษยาขึ้นมาถ้าเกิดมันคลอดลูกมาเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมันก็จะได้สมบัติเราก็จะตกอับเอาละละเราจะทำยังไงดีนะก็เลยไปจ้าง หมอให้ปรุงยาแท้งลูกให้นะก็ไปให้ ผู้หญิงภรรยาใหม่นี่ให้กิน แล้วก็แท้งลูกเลยแท้งลูกครั้งที่หนึ่งแท้งลูกครั้งที่สอง พอครั้งที่สามนี่ นางก็ไม่บอก เพราะรู้แล้วว่าไปบอกทีไรนี่ ได้กินยานาง ภรรยาเก่าภรรยาคนแรกนี่เมียหลวงนี่นางเมียหลวงนี่ เอามาให้กินนี่มันคลอดมันแท้งลูกทุกทีเลยเอ้าเราไม่บอกเราจะเลี้ยงลูกของเราไว้ก็ไม่ยอมบอกจนกระทั่งท้องโต นางเมียหลวงก็มาอ้าวเธอทำไมไม่บอกพี่ล่ะอ๋อหนูลืมหนูไม่กล้าบอก นางก็เอายามาให้กินบังคับให้กิน กินแล้วทีนี้มันไม่แท้งแล้วทีนี้มันไม่แท้ง เพราะลูกมันเด็กมันโตแล้ว เด็กมันโตไม่ยอมแท้งปวดท้องทุรนทุรายนะ จะออกก็ไม่ออกในที่สุดก็ตายทั้งกลมเลยก่อนจะตายนางก็ผูกอาฆาตว่า นางเมียหลวงนี่มาฆ่าลูกของเราครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามยังจะฆ่าลูกเราและยังประสงค์จะฆ่าชีวิตเราด้วยเอาเถอะ ถ้าเราตายไปมาเกิดใหม่ มาเกิดใหม่ขอให้เราได้เป็นแมวนะขอให้เราได้เป็นแมว เราขอให้เราได้มีโอกาสได้ฆ่าเธอ ได้ฆ่านางเมียหลวงด้วยเถิดนะ พอแล้วก็สิ้นใจตายพอสามีมารู้ว่า ภรรยาน้อยเนี่ยตายแล้ว ก็สืบเสาะหาเรื่องราวก็รู้ว่าภรรยาหลวงเป็นคนฆ่าก็จัดการตีชกต่อยเลยจนกระทั่งเสียชีวิต ไป ภรรยาหลวงก็ไปเกิดเป็นแม่ไก่ส่วนภรรยาน้อยก็ไปเกิดเป็นแมวนะ เวลาไก่ตกไข่เนี่ยแมวก็แอบมากินครั้งที่หนึ่งนะครั้งที่สองก็แอบมากินอีกไม่เหลือ ครั้งที่สามที่นางแม่ไก่ก็รู้ว่าโอ้เนี่ย นางแมวนี่มันมากินไข่ของเราเนี่ยหมดเลย นะเอาละเราจะทำยังไงเราจะต่อสู้ละครั้งที่สามเจ้าแมวก็กินทั้งแม่ไก่เลยทีนี้แม่ไก่ก็ตั้งจิตปรารถนาขอ ผูกจิตอาฆาตขอให้ได้เป็นคู่เวรคู่กรรมกันในชาติต่อไป นะพอนาง แม่ไก่ตายไปนี่ก็ไปเกิด เป็นเสือ นะส่วนนางภรรยาน้อยเนี่ยก็ไปเกิดเป็นเนื้อนะไปเกิดเป็นเนื้อคลอดลูกครั้งที่หนึ่งเสือก็มากินคลอดลูกครั้งที่สองเสือก็มากินนะ คลอดลูกครั้งที่สามก็มากินอีกกินแม่เนื้อด้วยทีนี้ก็ แม่เนื้อก็ผูกอาฆาตอีกขอให้ได้ ฆ่าขอให้ได้ จองล้างจองผลาญกันนะ มาเกิดภพชาติใหม่ทีนี้ นางเนื้อนี่ก็มาเกิดเป็นยักษ์อันนี้มาเกิดเป็นนางยักษ์ส่วนแม่เสือนี่ก็มาเกิดเป็นคนธรรมดา มาเกิดเป็นคนเป็นนางกุลธิดา นางก็คลอดลูกนะคลอดลูกแล้วก็ ปรากฏว่านางด้วยกำลังแห่งเวรนางยักษ์นั้นเนี่ยซึ่งเป็น หญิงรับใช้ของท้าวเวสสุวรรณ นะต้องแบกน้ำนะแบกหม้อน้ำมาให้ท้าวเวสสุวรรณอาบมาให้ท้าวเวสสุวรรณใช้อันนี้ตามเรื่องตามราวที่ท่านกล่าวไว้นะ ท่าน โปรดฟังด้วยการใช้วิจารณญาณอย่างดี นะอย่าฟังเฉยๆต้องใช้วิจารณญาณด้วย พอถึงครบเวลากำหนดก็ได้รับอนุญาตบอกว่าให้ไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ให้เวลาพัก ด้วยกำลังแห่งเวรที่มีกำลังริษยากำลังไฟริษยาที่มีอยู่ในใจ ของนางยักษ์ก็รีบมาเลยนะรีบมาบ้านของนางกุลธิดานะที่กำลังจะคลอด นางกุลธิดาก็ได้กลิ่นนะได้กลิ่นอายแห่งการพิฆาตนะ ได้กลิ่นอายแห่งความตายจะมาถึงแล้วรีบนะรีบบอกสามีให้พาหนีเลยก็กันหนีหนีหนีนะ หนีจนกระทั่ง ไปถึง วัดพระเชตวันลงอาบน้ำก่อนนะพอดีนางยักษ์ตามมาถึง ก็รีบขึ้นจากสระ นะ ขึ้นจากสระแล้วก็อุ้มลูกไปด้วยเพราะคลอดลูกแล้วนี่คลอดลูกแล้วอุ้มลูกไปเข้าไปในวัดพระเชตวันเข้าไปหาพระพุทธเจ้าวางลูกบนพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยด้วยขอพระองค์จะเป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันด้วยเถิดนางยักษ์ก็ตามมาที่นี่ตามมา พอถึงประตูวัดพระเชตวันนี่พระอานนท์ไม่ให้เข้าเธอเข้าไม่ได้เธอเข้าไม่ได้ เธอเข้าไม่ได้ พระพุทธเจ้าว่าให้เธอให้เขาเข้ามาเถอะให้นางยักษ์เข้ามา ให้นางยักษ์เข้ามา พอมาถึงพระพุทธเจ้าก็เทศสั่งสอนทันทีเลยว่าเห็นไหมนี่ พวกเธอเป็นคู่เวรคู่อาฆาตกันเพราะไฟริษยา เพราะความ ริษยาซึ่งกันและกันกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทจองเวรจองกรรมกันไม่มีที่สิ้นสุดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วนี่ มันระงับไม่ได้นะเวรมัน ด้วยการจองเวรกันนี่เวรมันจะไม่สงบระงับมันก็จะจองเวรกันไปเรื่อยๆนี่ เห็นไหมนี่นะหนีหัวซุกหัวซุน นางยักษ์ก็ตั้งใจฟัง ที่เจ้าไปเกิดเป็นยักษ์เนี่ยก็เพราะว่าเจ้าทำผิดนะเจ้าทำผิดศีล ต้อง ผิดศีลก็เลยไปเกิดเป็นยักษ์นะเป็นยักษ์เนี่ยไม่ได้เป็นมนุษย์เป็นอมนุษย์มันเห็นไหมชีวิตยากลำบากเหลือเกิน เธอเห็นไหมนี่นางยักษ์ก็ฟังไป ก็น้ำตาไหลนะน้ำตาไหล พระพุทธเจ้าก็ให้อดโทษให้ขอขมาซึ่งกันและกัน ไม่ให้ถือโทษโกรธเคืองให้เป็นสหายที่ดีต่อกัน ต่อไปก็ให้ไปอยู่ด้วยกันนะทีนี้นะให้นับถือเป็นญาติพี่น้องกันต่อไปอย่าเป็นคู่อาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันเลยนี่ท่านทั้งหลายนี่เพราะความริษยาอาฆาตแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล่าให้ท่านทั้งหลายใช้วิจารณญาณในการฟัง ในการไตร่ตรองดูว่า มันพอเป็นไปได้ไหมแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์ธรรมบท เรื่องไฟริษยาเนี่ยมันก็พัฒนาให้เป็นความอาฆาตพยาบาทหึงหวงต่างๆมันทำลายกันได้พระพุทธเจ้าถึงตรัสไว้บอกว่าอิสสาโลกนาสิกาความริษยานี่พาโลกให้พินาศฉิบหายล่มจมเลยล่ะ ทำให้สังคมพินาศเราทั้งหลายจงมาดับไฟแห่งความริษยาอาฆาตนั้นในจิตในใจถ้ามันยังมีอยู่ ให้ฝึกมุทิตาจิตมากๆนะเวลาเราเห็นคนอื่นประสบผลสำเร็จคนอื่นได้ดีได้ดีได้เงินได้ทองได้ยศถาบรรดาศักดิ์เราก็อนุโมทนาสาธุไปด้วยอนุโมทนาสาธุเห็นใครก็แล้วแต่ใจเราเนี่ยจะเบาสบายเลย เพราะเรามุทิตายินดีกับคนอื่น เรียกว่าเป็นปัตตานุโมทนาใหม่เป็นอนุโมทนาในส่วนบุญในความดีของคนอื่น ที่ได้ทำไปแล้วนะให้ท่านทั้งหลายฝึกอยู่ตลอดนะฝึกมุทิตาฝึกยินดีอย่าไปอิจฉาริษยาคนอื่น มันทำให้นอนไม่หลับทำให้เป็นทุกข์แต่ถ้าเรามุทิตาแล้วมันเป็นสุขสบายอกสบายใจหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขไม่ฝันร้ายทำให้เรามีความสุขตลอดชีวิตเลยเพราะฉะนั้นไฟริษยานี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเผาไหม้ ให้จิตใจเราร้อนรนตลอดจงมาดับจงดับไฟเสียด้วยฝึกใจให้มีมุทิตาใจเราจะได้เอิบอิ่ม เอิบอิ่ม อิ่มใจด้วยมุทิตาจิตมีจิตที่น้อมยินดีในคุณงามความดีของผู้อื่นเราก็จะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ธรรมะสวัสดีเจริญพร